สวัสดีครับ ผมวรการเขินไพจากบริษัท Precision Tooling Service จำกัดครับ หากคุณกำลังมองหาพื้นปูสวยงามทนทานและอายุการใช้งานยืนยาว วันนี้เรามีผลิตภัณฑ์ Ecotile จากประเทศอังกฤษมานำเสนอ และจะเป็นยังไงเชิญชมจากคลิปได้เลยครับผม Ecotile เป็นกระเบื้องแบบ Interlocking ที่ติดตั้งง่าย ไม่ต้องใช้กาวหรือการเตรียมพื้นผิวที่ซับซ้อน ผลิตภัณฑ์ พี วี ซี รีไซเคิลได้ช่วยลดขยะ และเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ออกแบบมาเพื่อความแข็งแรงทนทาน รับรองการใช้งานหนักในอุตสาหกรรม และพื้นที่มีการจราจรหนาแน่น อายุการใช้งานยาวนาน ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ปี รองรับน้ำหนักสูงสุด ห้า ตันสำหรับแผ่นหนา เจ็ด มิลลิเมตร และ สิบ ตันสำหรับแผ่นหนา สิบ มิลลิเมตร เหมาะสำหรับรถโฟล์คลิฟต์ รถเข็นพาเลท และรถบรรทุกหนัก ความปลอดภัยพื้น Ecotile ได้รับมาตรฐานปลอดภัยต่างๆ รวมถึงการกันลื่น กันเมื่อย ไม่ลามไฟ ทนต่อการสึกหรอ ทนสารเคมี ทำให้ลดค่าใช้จ่ายในการบำรุงรักษา ช่วยลดค่าใช้จ่ายในการทาสีพื้นใหม่ เนื่องจากสี Ecotile คงทน ไม่ซีดง่าย เหมาะสำหรับหลากหลายแอปพลิเคชัน เช่น โรงงานอุตสาหกรรมการผลิต อู่ซ่อมรถ และโรงจอดรถเชิงพาณิชย์ ศูนย์การค้าและร้านค้า พื้นระเบียงและชั้นลอย โรงเรียน วิทยาลัย และมหาวิทยาลัย กระเบื้องรุ่น อี เอส ดี ป้องกันไฟฟ้าสถิต ช่วยปกป้องผลิตภัณฑ์ชิ้นส่วน และพนักงานจากไฟฟ้าสถิต เหมาะสำหรับอุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์ และพื้นที่ที่จะต้องควบคุมไฟฟ้าสถิต ตามมาตรฐาน ไอ เอส โอ เก้าพันหนึ่ง และ ไอ เอส โอ หนึ่งหมื่นสี่พันหนึ่ง มั่นใจได้ในคุณภาพที่เป็นไปตามมาตรฐานเพื่อความปลอดภัยและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม Ecotile มีสีให้เลือกหลากหลาย สามารถออกแบบพื้นที่ให้ตรงกับธีมสีขององค์กร สามารถรื้อติดตั้งใหม่ได้ตามต้องการเหมาะสำหรับเปลี่ยนแปลงพื้นที่ที่ทำงาน เพื่อความปลอดภัยให้พนักงานด้วยการกำหนดโซน พื้นที่ทำงานและเปลี่ยนพื้นที่ทำงานให้มีความปลอดภัยสะอาด และมีประสิทธิภาพรองรับทุกการใช้งานในอุตสาหกรรม เป็นยังไงบ้างครับ ได้ชมคลิปกันแล้ว สนใจผลิตภัณฑ์ทางเราสามารถแอดไลน์มาที่ พี ที เอส ซี หรือติดต่อผมวรการเขินไพร เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า สี่ แปด หนึ่ง ศูนย์ สาม สอง ศูนย์ เรามีสินค้าให้ทดลองและ demo ฟรีครับผม